สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปนี้คลิปที่ทำขึ้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นอย HD ไต้หวัน V ก็เกาหลี V นะฮะ ถ้าอันไหนมีผลให้ดูก็คือวันนั้นได้ลงคลิปมาทุกคนถ้าวันไหนไม่มีให้ดูก็คืออีกวันหนึ่งไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน คือเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปอันนี้นะ แต่ในกลุ่มมันได้อยู่8 โมงจะครึ่งแล้วเหรอเนี่ย ดูให้จบแล้วคุณจะเห็นไฮไลท์นะคะ ปากกาเริ่มไม่ออกแล้วแต่ต้องไปหาใหม่ ปากกาจะหมดอีกแล้ว04ชัดไหมชัดอยู่ ชัดอยู่ชัดอยู่
10 บาทอย่างเดียว 20 บาทนอกกำแพง
เอ๊ะ ไปไหน
10 บาทอย่างเดียว
<laughs> ไปเถอะมันเป็นไรหรอกใกล้ๆสบายๆพี่ นี่นะคะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะทุกคน36 ชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ นี่ มา เดี๋ยวเราจะไฮไลท์ให้เบิ่งนะ ไฮไลท์ไฮไลท์คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน81อาจจะเป็น87ก็ได้นะคะ เดาไว้ก่อนนั่นแนว นี่หนูเน้นให้นะ ถ้าใครดูไม่จบก็จะไม่เห็นไฮไลท์นะคะทุกคน ถ้าใครที่รอแคปก็ จะไม่รู้นะคะ ว่าเราพูดอะไรนะทุกคน ประมาณนี้แหละอะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมรับความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีนะ นี่3หุ้นในใบเดียวนะคะ นี่ ไปเด่นก็ได้นะคะ เด่นก็ เด่นได้ทั้งวันอ่ะ เด่น3กับ6นั้นมาทั้งวันอ่ะทุกคนจริง